แกมั่นใจนะว่าที่นี่
มั่นใจดิแก ฉันไปสืบมาแล้วนะ
นี่ถ้าเมียพี่รู้เนี่ย เรายังจะได้เจอกันอยู่ไหมคะ
ก็อย่าให้มันรู้สิ
ถ้าเจอจะๆนะฉันไม่ปล่อยมันไว้แน่
เป็นไปได้ไงอะทำไมไม่มีวะ
อยู่กันพร้อมหน้าเลยนะ
การต้องเป็นเมียน้อย ไม่มีใครหรอกที่อยากจะเป็นเมียน้อยอะแต่ทำไงได้ ถ้ามันรักไปแล้วก็ยากที่จะถอยกลับ
บางคนก็คอยจะด่าเมียน้อยว่าไม่ดีอย่างนู้นไม่ดีอย่างนี้ แต่ทำไมไม่เคยโทษผู้ชายว่าผิด
ตบมือข้างเดียวมันไม่ดังหรอกนะ เรื่องแบบนี้มันต้องตบกันทั้งสองฝ่าย
แล้วคิดว่าคนที่เป็นเมียหลวงเนี่ย จะปิดหูปิดตา ยอมขนาดนั้นเลยเหรอ
ด้ารอนานไหมครับ พอดีผมเพิ่งคุยงานกับลูกค้าเสร็จ
ไม่นานเลยค่ะ ด้ารอได้อยู่แล้ว
งั้นเราขึ้นไปบนห้องก่อน
แกมั่นใจนะว่าที่นี่
มั่นใจดิแก ฉันไปสืบมาแล้วนะ รีบไปเถอะแกบุกไปเถอะเร็วแก
นี่ถ้าเมียพี่รู้เนี่ย เรายังจะได้เจอกันอยู่ไหมคะ
ก็อย่าให้มันรู้สิ เราสองคนอ่ะ ก็ชอบวันสำคัญแบบนี้อยู่แล้วไม่ใช่
ก็ใช่ค่ะ ด้าไม่ได้อยากจะเรียกร้องอะไรหรอกนะคะ ด้าก็อยากจะมีความสุขแบบนี้ไปเรื่อยๆ
ห้องไหน มันอยู่ไหน
แกตามฉันมาเร็วมาเร็ว ห้องนี้แหละ ห้องนี้เลย
ถ้าเจอจะๆนะฉันไม่ปล่อยมันไว้แน่
เฮ้ย เป็นไปได้ไงอะทำไมไม่มีวะ
แน่ใจนะว่าห้องนี้
แน่ใจดิ ก็ฉันสืบมาแล้วอะจะพลาดได้ไงวะ
แล้วแกไปสืบมาจากไหน
เออ
เป็นยังไงบ้างคะ
ไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันไม่ยอมให้ลูกความของฉันเนี่ยแพ้คดีแน่นอนค่ะ
แล้วที่เราแสดงอยู่เนี่ย มันจะสำเร็จใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะ ตอนนี้พฤติกรรมของเพื่อนของคุณเนี่ยก็เริ่มแสดงออกมาชัดเจนแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ชัดมาก
เหลือหลักฐานอีกแค่บางอย่าง เราก็สามารถยื่นฟ้องได้ทั้งสามีของคุณ แล้วก็เหล่าบรรดาเมียน้อยทั้งหลายนะคะ ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยอย่ายอมให้ใครมาหยามได้นะคะ
ที่รัก ทำไมทำตัวแบบนี้อยู่อะ
ผมทำตัวแบบไหนอ่ะ
อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ ว่าคุณเอาคนอื่นมานอนที่ห้องของเราอะ
แล้วคุณมีสิทธิ์อะไรมาหึงหวงผม เราก็ตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอ
แต่ฉันเป็นเมียคุณนะ
เขาก็เป็นเมียผม ก็คงโอเคในความสัมพันธ์แบบเนี้ย ให้ผมทำยังไง
นี่แกเองเหรอเมียน้อยอีกคนของผัวฉันอะ
นี่คุณมาได้ยังไงอ่ะ
ก็มีใครไม่รู้ส่งข้อความมาหาฉันว่าคุณอะพาอีนี่เข้ามาในห้องของเรา
ห้องของเราอะไรอะไม่จริงอะหมิง นี่มันห้องของเราไม่ใช่หรอ
จะวุ่นวายอะไรกัน ยอมเป็นเมียน้อยเองไม่ใช่เหรอ น่ารำคาญ
อยู่กันพร้อมหน้าเลยนะ
แอม
ไม่ต้องตกใจหรอกค่ะ เมย์ แกเองนี่ก็ตีหน้าซื่อเก่งดีเนาะ เพื่อนเลว
แอม แกรู้ได้ไงอะ
ไม่ต้องสนใจหรอกนะว่าฉันจะรู้ได้ยังไง ผัวฉันนี่ มันมีดีอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ พวกเธอถึงได้แย่งกันขนาดเนี้ย
แอม คุณฟังผมก่อนนะ
อยากได้ไหมอ่ะ ฉันยกให้ได้นะ เพราะฉันกำลังทำเรื่องฟ้องร้องพวกเธออยู่ หมิง คุณนี่คิดว่าตัวเองฉลาดมากเลยเหรอ ที่มีเมียน้อยสลับไปมาแบบเนี้ย คุณเองนี่แหละที่โง่ที่สุดเลยอะ
แอม แกยกฟ้องฉันเถอะนะ ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ยุ่งกับหมิงอีกนะแอมนะ
อ้อนวอนเหรอ งั้นก็ไปหาหลักฐานมางัดกับฉันเองสิ อ๋อ ช่วงนี้ฉันร้อนเงินด้วยอะ พวกเธอก็ หามาเยอะๆหน่อยละกันนะ บาย
แอม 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 แอม
ถอย พวกมึงสองคนนั่นแหละ ออกไป ออกไปเลย